เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Nissan March ปี 2016 นะครับผมคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมเป็น push start นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะรีวิว Nissan March EL นะครับปี 16 เป็นรถ Eco Car นะครับผม รถคันนี้สีขาวไมล์น้อย minor change แล้วนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเพชรยนต์เสนอขายในราคาที่ 289,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันนะครับผม ด้านหน้านะครับผมเป็นไฟ multi-reflector นะครับผมใหม่ๆใสๆเลยนะครับ มาพร้อมไฟ daylight เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะครับผม กระจังหน้าโลโก้ นิสสัน แถบโครเมียมนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับล้อเดิมยางเดิมจากโรงงาน ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็น รถสีขาวมือจับประตูสีขาวมาพร้อม Smart Entry ด้านซ้ายและฝั่งคนขับนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นรถ 5 ประตู คันนี้จะมีการติดตั้งเพิ่มในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลัง ปลายท่อสแตนเลสนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกสปอยเลอร์นะครับผม พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางสามารถใส่ของได้นะครับแล้วก็สามารถยกตัวปิด คุมของออกได้ขณะลูกค้าที่แบบว่าต้องการ พับเบาะ ตอน 2 เพื่อเอนราบใส่ของนะครับผม รถคันนี้เดิมๆเลยนะครับผมด้านหลัง นะครับน็อตทุกตัวไม่มีถอดนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผม รถที่ร้านไม่มีชนไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายนะครับ เดิมๆนะครับผม ภายในเป็นสีดำนะครับผม เบาะทูโทน เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงาน ไม่ยุบไม่ย่นไม่ลอกนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ เครื่องเล่นเป็น CD MP3 นะครับผม WMA Air Manual นะครับ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยกระชับมือนะครับใช้งานน้อย ชุดด้านซ้ายจะเป็นชุดควบคุมไฟฟ้าปรับพับเก็บกระจกไฟฟ้านะครับผม เบาะตอน2นะครับผมห้องผู้โดยสารสามารถพับได้นะครับหรือแยก 60-40 ได้นะครับเพื่อที่ หยิบของจากด้านหลัง เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับผม ใหม่ๆเลยนะครับรถคันนี้ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันมาตรฐาน 24 กิโลลิตร ครับ ภายในห้องเครื่องนะครับผมไม่มีชนเลยนะครับไม่มีการถอดน็อตเดิมๆนะครับผมไม่มีถอด ฝากระโปรงเดิม ซีลอาร์คหมุดยังอยู่ครบนะครับผมรวมถึงสติกเกอร์ที่มาจากโรงงาน น็อตตัวเดียวก็ไม่มีถอดเลยนะครับ รถมือเดียวใช้งานน้อย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับกับ Nissan March ปี 16 นะครับ EL ราคา 289,000 บาท ลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 95 นะครับกับผมรังสรรค์เพชรยนต์เบอร์โทรศัพท์ 0863377326 ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับผมได้ดูรีวิวไปแล้วนะครับผมลูกค้าท่านไหนสนใจต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถทักไลน์ทัก inbox เข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าสามารถที่เข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 95 นะครับผมแยกมีนบุรีนะครับสำนักงานใหญ่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับหรือรังสรรค์เบอร์โทรศัพท์ 0863377326 นะครับผมลูกค้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวรถแต่ละคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ